เอ้าแต่จัก
อืมเต็มหน้าเลย
ๆเฮ้อ
ผมว่าบ่ได้กินดอกคนกินเบิดเลยเดี๋ยวนี้
เออ มันนมมันมันหลายอยู่แต่
มันดูดบ่เป็น
โอ้บ่เป็น
อืม
อืม อืมเปิดหัวนมตัวนี้
เปิดเบิดแล้ว
อืม
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าติงอย่าติงลูกอย่าติงใจเย็น อือหือแต่จากจากมันง้อนม
อืม
พุ่นน่ะ เจ้ารีดบ่เป็นมาสิออก
บ่เป็นเฮากำได้เลยก็บ่
ต้องกำลัด ไล่ไล่น้ำลงมาก็ลัดไว้นี่
บ่
แม่น ถ้าถ้าเจ้าบ่ลัดมันจะแล่นกลับคืนเห็นบ่น้ำแล่นกลับคืนในท่อปูดหน่อย
อืม
มีความรู้สึกในมือมันจะปูดออกกลับคืน
อืม
มันย้อนกลับอ่ะมันบ่มันบ่พุ่งมาทางหน้า นี่เบิดแล้วก็เปาะมัน มันแวบเลย มันมีกระเปาะไผกระเปาะมัน
ทางนั้นนี่ อีกเตาหนึง
อืมเตะจากจาก อืมเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อืมอืมอืม
ให้โทรศัพท์ได้ไอ้ นะเสียงแตกจากจาก อืม ปานงอนม อืม เฮาบ่รีดนมนมเบ่งลูกบ่กินนมกับแม่ก็เกิดความเครียดบัดนี้
อืม
ก็บ่ให้ลูกเข้าใกล้บัดนี้พอลูกเข้าใกล้ก็เตะออก นี่แหละสำคัญที่สุดแหละ ต้องให้ลูกให้ได้กินนม ไวๆโลดชั่วโมงหนึ่งต้องให้เพิ่นได้กินโลด แบบได้เอาโอเค
อืม
โอเคโอเคกอกกอกให้เพิ่นกินให้เพิ่นแข็งแรงซะก่อน เดี๋ยวจัง จับปากลูกให้เพิ่น มาใส่เต้านม นมแวบมันก็บ่เครียดหรอกนมมันบ่เจ็บนม ตอนมันเบ่งมันก็เจ็บแหละนมขัดขัดนม อ่ะโอเคลูกงามงาม อีมาเตอร์พี่น้องเอ้ยสุดยอด พุ่นนะ กอกเลยอ้ายเอามากอกเลย จับปากกอกเลย นี่ละเออนี่แหละ การดูแลคาบิบาล
เอาวะ
งัวน้อยแรกคลอดนี่ครับสำคัญที่สุดนมน้ำเหลือง ต้องให้ได้กิน
อืม
ถ้าเพิ่นบ่ถ้าเพิ่นกลืนบ่ได้ต้องใส่สลิงมามาดูดให้เพิ่นลองกลืนก่อน
อืม
ไอ้ แข็งแรงอยู่นี่งัวตัวนี้
อืม
เอามึงบัดนี้ดูดเอา ดูดเอาบัดนี้
อืมอืม
ดูดเอา
ดูดบ่เป็นเลย
เออกลืนอยู่มันกลืนอยู่ ห่านห่าน
อืม ดูด
ห่าน ห่าน ถ้ามันดูดเองบ่ได้มันก็ต้องใส่สลิง ดูดแท่งเข้าไปในหลอดอาหารหลอด นี่มันดูดได้อยู่มันฮู้จักอยู่มันเริ่มฮู้จักแล้ว กินลูกพี่เอออัดเข้าไปแข็งแรง งามงามมึงในงัวมือเดียวบ่ทันได้พ่อมือได้จักชั่วโมงเลยนี่
มื้อเช้านี่นะ
หาย มื้อเช้านี่สิบสองชั่วโมง เจ้าเดือนหนึ่งเจ้าทะเบิงโลดงัวตัวนี้อึ้ง เนื้อมันออกนี่ กระดูกมันก็มาเต็มเลย โอ้ เฮ็ดผู้เดียวยากได้กับงัวน้อยเพราะว่าเราต้องได้คุม หัวเพิ่นนำ
โอ้ย
เอามันกิน มันสิแข็งแรงมีแรงโลด ถ้าบ่ได้กินนี่อ่อนบ่ได้งัวน้อยนะนอนคอพับหูดังแหง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีไข้พร้อม ถ้าบ่ได้กินนมเหลือง แม่ก็เครียดบัดนี้เจ็บนมบ่ให้ลูกเข้าใกล้